สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง New Eat Food นะคะ คลิปนี้นะคะก็จะมาชวนทำนมสดทอดค่ะ หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ข้างนอกกรอบนะคะ ข้างในก็จะมีความนุ่มของนมสดนะคะ ก็จะเหมือนเนื้อพุดดิ้งเลยค่ะ เนื้อนมสดของเราค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ จากนั้นนะคะไปเตรียมส่วนผสมกันได้เลยค่ะ เตรียมส่วนผสมให้พร้อมแล้วเราไปลงมือทำกันได้เลยค่ะ เริ่มต้นกันด้วยที่เราใช้นมสดค่ะ ยี่สิบ ช้อนโต๊ะหรือประมาณ สามร้อย กรัมค่ะจากนั้นก็จะตามด้วยนมข้นหวานค่ะ สี่ ช้อนโต๊ะหรือ แปดสิบ กรัมค่ะ และก็จะตามด้วยแป้งข้าวโพดค่ะ แป้งข้าวโพดเราใช้ สาม ช้อนโต๊ะหรือประมาณ สามสิบ กรัมค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะทำการคนให้แป้งข้าวโพดเขาละลายจนหมดได้เลยค่ะ พอแป้งข้าวโพดละลายเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะทำการกรองอีกครั้งหนึ่งค่ะ เผื่อว่ามีเศษแป้งข้าวโพดที่เขายังไม่ละลายค่ะ ก็จากนั้นนะคะก็ทำการบี้แป้งส่วนที่ที่เขายังไม่ละลายให้เรียบร้อยเลยค่ะ จากนั้นนะคะตั้งไฟอ่อนค่ะ แล้วก็ทำการคนส่วนผสมไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ เราก็จะคนจนกว่าเขาเริ่มเดือดและก็มีความเหนียวข้นขึ้นค่ะ อันนี้ก็คนไปไม่นานนะคะ รอให้เขาเดือดแป๊บนึงค่ะ พอเดือดแล้วเนื้อเหนียวข้นประมาณนี้เราก็ปิดไฟได้เลยค่ะ หลังจากปิดไฟเรายกออกจากเตาทันทีเลยนะคะ และก็เตรียมเนยสดลงไป หนึ่ง ช้อนโต๊ะหรือประมาณ สิบห้า กรัมค่ะตัวเนยสดช่วยในการแบบแกะออกจากพิมพ์ได้ง่ายค่ะ เขาก็จะไม่ติดพิมพ์นะคะ จากนั้นคนจนส่วนผสมส่วนของเนยเขาละลายได้เลยค่ะ พอเนยละลายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเทใส่พิมพ์ได้เลยค่ะ พิมพ์นะคะจะเป็นกระปุกพลาสติกหรือกระปุกแก้วแบบของเราก็ได้ค่ะ ตามชอบได้เลยค่ะ นี่นะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะเทลงไปได้เลยค่ะ เทเนื้อนมที่เรากวนไว้เมื่อกี้ลงไปได้เลยค่ะ นี่นะคะ ก็เทไปจนหมดนะคะ จากนั้นนะคะ ก็ทำการเกลี่ยๆให้หน้าเขาเสมอกันเล็กน้อยค่ะ จากนั้นพักให้เขาเย็นนะคะ แล้วค่อยนำไปแช่ในตู้เย็นประมาณ สาม ชั่วโมง หรือจนกว่าเขาจะเซ็ตตัวดีค่ะ อันนี้ครบเวลาแล้วนะคะ หน้าเขาก็จะมีความเซ็ตตัวแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราค่อยๆแย้มตรงขอบๆออกเล็กน้อยค่ะ ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็พลิกออกจากกับพลิกกลับด้านแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ ก็ทำการตัดได้เลยค่ะ อันนี้เราก็จะตัดทรงสี่เหลี่ยมยาวแบบนี้นะคะ ถ้าใครชอบเป็นแบบก้อนเล็กๆกว่านี้ก็สามารถตัดตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราไปเตรียมส่วนของไข่ไก่ค่ะ ไข่ไก่เราจะใช้ทั้งหมด สาม ฟองนะคะ แต่เราจะตอกไว้ทีละฟองค่ะ จากนั้นนะคะ ก็ตีให้ไข่พอแตกค่ะ นี่ค่ะ ตีให้ไข่พอแตกประมาณนี้นะคะ แล้วก็เตรียมด้วยเกล็ดขนมปังค่ะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำนมสดของเราชุบไข่ก่อนนะคะ แล้วค่อยนำไปชุบเกล็ดขนมปังค่ะ เราจะทำการชุบไข่สองรอบ ชุบเกล็ดขนมปังสองรอบนะคะ ในอันนี้ก็คือเป็นรอบที่สองค่ะ ชุบไข่ลงไปแล้วก็ใส่ ชุบเกล็ดขนมปังแบบนี้ค่ะ ก็สองรอบนะคะ เราก็จะได้ความหนาของตัว เกล็ดขนมปังด้วยค่ะ อันนี้เราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนหมดทุกชิ้นเลยนะคะ ชุบไข่หนึ่งรอบ ชุบเกล็ดขนมปังหนึ่งรอบ แล้วก็กลับมาชุบอีกค่ะ เป็นรอบที่สองก็อย่างละสองรอบนะคะ ของเราก็จะประมาณนี้ค่ะ อันนี้นะคะเราก็จะทำ นี่หนึ่งชิ้นก็ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราค่อยๆทำไปจนครบหมดทุกชิ้นได้เลยค่ะ ก็ทำซ้ำๆกันไปแบบนี้เลยค่ะ ไข่นะคะเราก็จะตอกทีละฟองค่ะ เราใช้ทั้งหมดสามฟองพอดีเลยค่ะ ก็ฟองหนึ่งก็จะไม่พอนะคะ แล้วก็อันนี้ตัวนี้เป็นไข่เบอร์สองค่ะ ที่เราใส่ในคลิปค่ะ พอชุบเกล็ดขนมปังเสร็จเรียบร้อยประมาณนี้นะคะ ไปตั้งกระทะได้เลยค่ะ ตั้งกระทะให้น้ำมันเดือดนะคะ แล้วก็นำลงทอดได้เลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็นำลงทอดประมาณนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ ทอดให้เขาได้สีตามต้องการ และก็มีความกรอบนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ อันนี้เราก็ทอดไปไม่นานนะคะ แต่ว่าเรา ตอนทอดเนี่ย เราต้องชุบเกล็ดขนมปังให้ดีนะคะ ถ้าชุบไม่ดีก็ ก็คือตัวนมสดเขาก็จะมีการไหลได้ค่ะ นี่นะคะ ก็จะมีการไหลเล็กเล็กน้อยประมาณนี้ค่ะ ก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ สีประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ นมสดทอดของเราค่ะ หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ข้างในเขาก็จะประมาณนี้ค่ะ และนี่ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจช่องของเราด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ